สวัสดีค่ะ
เอาไม่ก็เลยตัว
ตอนนี้มาเก็บเห็ดปวกนะคะ อุ้ยนี่เด้ค่ะ เห็ด นี่ค่ะ อุ้ยเห็ดปวกค่ะ เก็บได้ถุงยางนึง ได้ดอกสวยๆค่ะ เบิ่งจุ่มๆค่ะ ให้เบิ่งงามๆเด้อค่ะ ให้เบิ่งเลยค่ะ เก็บแล้วค่ะ เก็บเลย นี่ค่ะ ป๊าด นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะคะ ตั้ม นี่เหมือนกันค่ะ โอ้นี่ค่ะ เห็ดค่ะ อันนี้พอเป็นกีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาเก็บนำกันเด้อค่ะ คิดฮอดพี่น้องเด้อ อยากให้มาเก็บนำกันเด้อจ้า มาเด้อค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดงามค่ะ พุ้นน่ะ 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 งามอีหลีจ้า งามจ้า งามจ้า
อื่นออก
ระวังมือกันนี่นะจ้า
โอ้แม่เด้อ โอ้ จ้า
โอ้ยนี่ค่ะ มีงามค่ะ
โอ้ยแม่ มื้ออื่นออกอีกบัดนี้ มาหาอีกแม่ มื้ออื่นออกอีกบัดนี้
ใหญ่ชมบรรยากาศป่านะคะ ป่าค่ะ ป่าเห็ดก็บ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ มันกำลังหาอยู่จ้ะ มันบานหมดแล้วจ้ะ ดอกกี้ก็มีอยู่
สวยเลย
โอ้โห เจออีกแล้วจ้า พี่น้องคะ ล้างขาข่อยหน่อยเด้อค่ะ เจออีกแล้วค่ะ พี่น้อง
นี่ก็ต้องไปแล้ว
หากีมแน่เด้อค่ะ
ไม่ขาทำไม ขาเลยแบบ นั่นล่ะคือมีมีดบวก
พ้ออีกแล้วจ้า เดี๋ยวหาอีกก่อนมันสิมีบ่ โอ้ยบังขาบังเห็ด นี่ได้หลายแล้วคุณน่ะคุณน่ะ
เดี๋ยว
แม่งามค่ะเก็บได้เก็บได้จ้า แม่ คุณน่ะ
งามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ
เสาเหลี่ย
เห็ดอันสาวแหล่กำลังงามคักกำลังออกคักออกแน่พุ่นเบิ่งแน่พุ่น
คุณน่ะเป็นหมู่เลยจ้า
ม่วน ตกอย่างอีตา
เป็นหมู่เลยจ้าเบิ่งเห็ดปวกค่ะ
มาเบิ่งเด้อจ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ ที่มันเจ็บมวนคัก
สาวแหล่เขาพามาเก็บเห็ดเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ
นี่จ้ะ
สาวเหลี่ยก็สาวลำยอง
สามสิ
เอาเลยเก็บเลยจ้า มาเก็บน้ำกันนะค่ะพี่น้องค่ะ
เก็บน้ำกันนะจ้าก็สาวลำยอง
นี่งามค่ะ
ตาไม่เห็นเลย
สาวลำยอง
มันตีไปตีมา
อันนี้ก็ได้ กระตาหนึ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เบิ่งดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิ มาเบิ่งดอกเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย งามคักบ่